จานมึงเลยนู้ สวัสดีครับ
คือแบบ
วันนี้มาลง แนวตะลุตอครับ นะวันนี้มาสมาชิก5 คนนี่พิชิตซอเล็ก นี่ บังนัด ทวินโพ
แบดบอดแบดบอด
พี่เบนซ์ปีโป้
โอ้ยอมเลย
นี่บังเลยดีนะ
อามินอามิน
มี
อามินอันนี้อามินอสังหาริมทรัพย์คนนั้น
จากงานนี้มาจับ
อามินอสังหาริมทรัพย์
ข่าวได้ข่าวได้ มาครับ วันนี้ใช้เหยื่อ10 กรัม30 กรัมถึง40 กรัมครับเพราะว่าน้ำ8ค่ำครับวันนี้แล้วก็ น้ำไม่เดินตอนเที่ยงเราก็ไปเล่นหมึกข้างเกาะนะจะไปชมกันครับ นู่น
จับไม้ตีเก็ตไป
ตัดเลยตัดเลย
ไปจับตีเก็ต
ไหน
ข้างแค่
ไหน
นี่ขึ้นตรงนี้
ไหนหน้าเนอะ
นั่นแหละ
ที่ไม่ถึงใช่ไหม
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
เลยไปเลยไปเลย
โอ้น้ำระเบิด
ลูกปลา
ตกปลาชักลา
ไอ้ลูกไก่ลูกตะลิกมา
เบ็ดโชคเลยค่ะ
จับแล้ว
ถึงนัดเบ็ดโชคแอนนั่นยังไม่ไหว
อุ้ยรูด
เดี๋ยวกูขึ้นมา
เอาขึ้นมา15 กรัม สั่นแล้วกี่กรัมนั่น
30
อ่ะบายบายกันนะ
ไม่
นี่
อ๋อรูด
ระวังกองกัน
เจ็บลู่
ฮะ แต่เจ็บคอไม่ได้ต้อง
โน่ที่จะเรียนเนาะ
เออ
กินเยอะหน่อยจริงเลย ขาวกอง
ใส่เน่าใส่
กินเยอะหน่อยซะแล้ว
อ๋อ
เอาได้บัว
ปลาร้า
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยมันอยู่แค่กองมันอยู่มันกอง
ปลาร้าอยู่ ปลาจีนออก
อ๋อนู โอ้โห
มันมาโคกัน
ปลาร้า
ว่าเลวร่องตีเลย
เออจะเดินมา
ไม่รู้
ออกมาตอนนู้นประทันเอาขึ้น
ว่าท่านเอาจะเลย
นี่บอก
สั้นกิมดิ
นี่นะ
นี่ครับตัวเอ็นครับเหยื่อตัวเอ็นครับ
มาโค
เดี๋ยวนะ
รุ่นเรา
เป็ดเคยว่าตัวนี้ เป็ดเคยว่าดัน
ไม่รู้อ่ะเบ็ดเกี้ยวกูไม่มาเตีย ไม่
ยำหมดเลย ปลากินตรงไหนเราไปตรงนั้นเลยเนาะ
หลังกองดีเว้นอยู่เนาะ
กูล่า
น้ำสองอะไรด้วย ดูเลยติดปนันนั่ง โอ้มอมโจบจริงเลยกันเนี่ยนั่งกันน่ะ นั่นยังว่าอยู่เลย บุกโร นั่นล่ะว่าไปตาโน่นตอนนี้ของวัดนั่นหลาแต่เลย
เนี่ยอยู่ไกลอยู่
ไม่คอนนุ่มนุ่มโซลิด
โอ้ อะไรเลย
โอ้ย
มง
โอ้ยหึ่งลูด
รุดลงมง
โอ้ยหึ่งลูด
รุดลงมา
เอาเลยตาเบ็ดนี่แมวเลยอุ้ย เซ็งนัด
โอ้ตัวตันเป็นจิ๊กโน่
แล้วบ่จันมึงช่วยไม่เลยดูเว้ย
เดี๋ยวมาบอกนะดันเนาะ เฮ้ย
ลงไปนะดู
เดี๋ยวชื่อว่าเอาขึ้นก้อนเอาขึ้นก้อนล่ะ
สัตว์หลี
นั่นล่ะ ว้า
เอาหนึ่งเอาหนึ่งงัดให้ขึ้นมาอีก
ลงมา อุ้ยปลาปลาอุ้ย
งัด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 
เดี๋ยวชื่อว่าอีกซ้ายหนึ่งสอง
เล่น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 ระวังเรา
อุ้ยเลือดเชื่อ
ไม่เพิ่มเล่นเล่น
น็อตลงมาอุ้ย
เล่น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 
น็อต
ย้อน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 แต่ดิล่ะสันย้อนย้อนแต่ดิเรื่องไปนั่นเดี๋ยว
อุ้ย
เอาลงมาก่อน
มันกลางอยู่ ย้อนจิกแต่ดิ
เออ เพื่อเปลี่ยนเงี้ยบ้างเลยครับ
อุ้ย
เกี่ยวมาเกี่ยวมา
เอาวิ่งเอาวิ่งเอาวิ่งตั้งเลยว่าแต่ไอ้
เบาเบาเตะซนเลย
อ่ะ
ไอ้ศพ
จากเออ
เฮ้ย
ซักไหมซักเลย
เอาล่ะของเงี้ยเยอะเลย
ซักเลย
ซากซาก
อ๋อ พอมงเลย
อ่ะติดใจใครไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เจ้า
เออการเลยตาเพชรไปเลยตางเลยเห็นตัวเลยยาวๆนะสาวนี้นะ
เออจาก
สาวนี้ได้นะ
เขาเอามองเกเอาซาก
เลยก็ตาเพชรเลย
ซาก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 
ใส่
โอ้ใช่แดงลวดสวนนั้นน่ะ
ได้เด้งเสือเลย รถตัวเองเลย
ที่ว่ากูพบเขาได้ยัง
เลยพอเปลี่ยนเบ็ดนี่ติดเลย
เบ็ดนั่นสัตว์ เรามารุ่นเลยเรา
อ๋อตัวนี้เฮ้ย
โอ้ยโอ้โห
งานดิ้นเลย
นาริดเลย มาเลย กดกล้องกดกล้อง
โอ้ยไม่เอี้ยนอนเลยตั้งครัว
มองมองมอง อุ้ยมอง โอ้โห เควินจอนที่จอนที่จอน วู้ฮู้
โอ้
วู้ฮู้
โอ้ยลาว
baby baby
นี่ขอไม่โคเลยเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
เออ
บางว่าสีน้ำเลยแต่ว่า
baby baby
ถึงหน้าดินไปถึงหน้าดินไปเลย
อ๋อ เออ
ย้อนไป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 ถึงหน้าดิน
เอา อัดเลยอัดเลยผมกดเลยมาวะกดเลยกดเลย
ถึงดิน ถึงไป
เอานี่เราละ
ย้อนไปย้อนไปไม่กินย้อนไม่กินย้อนเลย
ขอนาดิษเลยเนาะชุดเนาะ
ขอหน้าดินเลยขอหน้าดินเลย
เปิดบิ๊กฟังเสียงเนาะ
โอ้
อ๋อ
อ๋อมาเลย
ไม่กินย้อนไม่กินย้อนเลยไม่กินก็น้ำตีน้ำตีตีกับย้อนไปย้อนให้ถึงไว้ก่อน
เออเล่นไปเล่นไป
ไม่ต้องเอาเนื้อขึ้นเลยมัน
เออ
งัดมาไหมงัดมา
เล่นไปเล่นไป
เดี๋ยวบางคนเดียวเลยจริง
กำมัน
ตอนนั้นเนี่ยเตรียมรถไปถึง
เดี๋ยว 40
เดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
นี่ใช้เงี้ยหน่อยๆแต่ว่าไม่กินเงี้ยก็ใช้เงี้ยหน่อยๆ
เสือชุดนี้นั่น
ย้อนไปย้อนไป
ฮ่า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  ไม่เลย
หลดไปเรื่อยก็ได้ ย้อนไป ปลาอยู่ใต้ท้อง
จัดไป
ปลาอยู่ใต้ท้อง
จัดไปวะ
มา
มาเร็วมาเร็ว
อย่าอ้อนเลยอย่าอ้อนเลย
มีโอนนะตุ้งดู
อย่าอ้อนเลย
เอาด้วย
ย้อนไปย้อนไปพอท่านย้อนไปย้อนไปเลย
ดอกเก้าอยู่แคบนะ
ปี1.2ไม่อันเลย
โอ้เดี๋ยว
เดี๋ยว
จังหวะนี้ต้องเก็บเลย
ย้อนไปย้อนไปย้อนไปย้อนเอาไว้ก่อนในโจเลยเดี๋ยวไว้ก่อน
ลากไปมาก่อนเดี๋ยว
ลงปลามันกิน
มันเก็บแล้วเดี๋ยว
เอาเอาเลยย้อนเลย
ไม่กินเนี่ยก็หลัดเนี่ยไม่ฝืนน้ำมันนี่เนี่ยหน่อยก็ลง
เออ คือล้างยามาแล้วไหมมาดูขึ้นเขามาเลยด้วย
เอ๊ะเกี่ยวหาง
ย้อนไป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 
เอ้า
ย้อนไปย้อนไป
เดี๋ยวนี้ของกูล่ะ
รุดอะไรไหม
ตัน ไม่
เฮ้ยนี่ต้องถือว่า
กินเปลี่ยนเนี่ยเลยเปลี่ยนนี่เลยเลย
บีจีที
ย้อนไป
ไม่เปิดยกได้
ย้อนไปย้อนไปย้อนไปเลย ตาตาพาย้อน
ตาอยู่ดูเควี
ไม่มองไม่เนี่ยไปเรา
เออตา ไอ้นี่เบ้เนาะ อ๋อกาฟูมาเลยวันนี้
เลยเอาเลย
ยืนนาดินสิ
เออ
โอ้ยลาเปิดได้ยี่เล่
อุ้ยลุด
ย้อนไปย้อนไป
รั่ว
มันครบไม่เต็มนะวะ
ดีโดยเปล่า
ขาดมาวะ
ลึดลึดลึดย้อนไปย้อน
ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่ได้เลยสิสีแดง
อะไรนี่ของกู
สีแดงอยู่เฉยไม่ได้
วิจารณ์ต้องให้ฟรีเลยวันนั้นขายไม่ได้เลยพอขายไม่ได้ที่พออีกขายเป็นจ้า
เอาให้สี่ก็ได้
ลูกมองบุ้งเด้อ
นั่นล่างจอหน่อยดิ
ยกเลยไม่รู้
เหนื่อยว่ะ
เจ็บปาก
โอ้โห
โอ้โห
ว้า
โอ้หนุ่ยว่าล่ะเดี๋ยวลงไปเอาไหม
ว Baby baby
ไม่ก็ยาวๆอ๋อตรงนี้เนาะไม่เอียนแล้วก็อ๋อ นี่เราเล่นตัวนู้น
รันว้าว
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เบอร์
เราก็อาจารย์งบกิมด้วยแล้วก็บัง
ตัวตีตัวตี
สีแดงอะไรพ้นได้มา
เปิดร้านเรือนเตโตกเลย
อ๋อได้เลย
มาเร็วนี่อัดอยู่นี่
อ๋อตัวนี้ล่ะบนคนสีกันสิ
สุดเบอร์
กินกินกินเรากิน
ดูตัวใหญ่ดู
เออเนี่ยเขา
น้อยเลย
โอ้
อืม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 
ลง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 อย่าเยอะ ปลาเป็นตันเหรอ นู่บัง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 ยันหวะตันเป็นตันมาแต่ละตัน ถึงของมันกันไม่กลัวแต่ว่า
อินซี่อินซี่ มองพบ
อืม เบบี้
เราจะขึ้นเอาแค่นี้เลยเนี่ย
มึงมาเดินตัวตีนอน
สักรอยตัวพอเนาะ
อืม
กลัวผีเหรอเยอะเลยอ่ะ
เป็นว่าอะไรไม่ดูเลย
โดยต้องดังหึ่งเดียววะ โดยต้องดังหึ่งเดียว
ปากมังเลยสัตว์ โดนผมก็มีมารยาทขึ้นหลายใช่ไหม มองมองมองใช่ใช่ใช่ แต่ของฝรั่งด้วยเดียวเลย
มองว่า
มินตักแล้วมั้งมินเจ็ดอาเดียวก็ ตักตัก
ย้ำซ้ำดิป่ะ
โจโจโจ
โอ้โน่นุ่มของดู
เจอไปเลยเจอไปเลยโอเคได้เยอะได้เยอะได้นี่
ไม่เห็น
ได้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 
นาดิษเลย
เกาอ่ะ
ก็ไม่ใช่ ทำการ
เฮ้ยมันเองใช่ด้วย
อุ้ย อุ้ยพุ่งเด้ง งอดด้วยเลือด อุ้ย ไอ้พุ่งเด้ง
ใช่ด้วยเหรอ
สุดเบื่อเลย เอามันเด้งอยู่
เออ
กัน
เฮ้ยมันปืนลงคนนี้ เฮ้ยใครกูอัดให้ไหม
สั้นมือสั้น
ลงไปเลย
โอ้รวยนะ
กูช่วยไหม กูช่วยไหม
อุ้ยดุ้งเลยกดดุ้งดุ้งเอาไหมเอาไหม
มามามา
อะไรที่ เอาไหมเอาไหม
มามามา
ไม่ได้ยินเลย
ได้เลยกู
นี่
คลองกันคลองกัน
เดี๋ยวขันบังขันบัง ขันบังนี่ขึ้นกันยังไงเลย
เนี่ยขึ้นจากบนนี่เลย
อ๋อได้แล้ว
จานมึงเลยหนู
เอาได้นี่ไอ้
มีคลิปไหมนู่นนี่
จานมึงเลย
เอาเก็บไว้
โอ้โหเจ็ดหลวดรีบรับเรา เลวที่รับเรา
หน้าดิ้น
โอ้แล้วมัน
หน้าดิ้นเลยนี่จานมึงวะ
กิน เดี๋ยวดิ ที่รับเราเจ็ดหลวดเลวที่
ขอหน้าดิ้นจานทีนี่
ไปเยอะแต่เนี่ยฮะนู้นก็หมอจุบ้านู้น
โล่
ลมหมอ
ไม่ตัน
ไม่เผื่อตรงนี้ก้อนไม่ดอก
ไม่กิมไม่ได้เลยวะพี่เป็นกิม
นู้นเคยว่าอะไรนู้น
ไปอีกมา
ไหนฉันเนาะ
ไม่มาที่เดียวหรอก กล้องนี่
เราตัวเท้าเตะกัน
ให้เป็นปลานี่
ไม่เตะปุ้ย ไม่เตะปุ้ย
เวียงข้าวข้าว โอ้เวียงลุดเลยของเขา
เดี๋ยวให้เขาบอกเลย
เอาเลยเหรอ
ไม่
ร้อนมึง
บอกเลยตรงนี้พุ่งเยอะ
จาน
บอกเลยตรงนี้พุ่งเยอะ
ตามเรื่อง
<laughs>
เฮ้ยมันจะได้บ้านก็จะมันเวียนแต่นี่
เออมันเวียนอยู่แต่นี้เลย จานโอ้นุจาน
ติดกันเดียวเร็ว ติดกันเดียวเลย
เวียนกล้องมึงเลย
ต้องเงี้ยเลย
ยกมา
มา ปัด
ช่วยกัน
เดินโค้งกันดีเลยครับ เออเยอะแค่นี้ฮ่ามาแล้ว มันมึงนะอันนี้
โอ้ยโอ้ย กันโซลิดด้วยเลยนะ ช่องเซ่กันเลย
นั่นแหละ เวียนยาวๆเลย
เอออันนี้
ดูได้บ้างนะ
เราไม่ตัดนี้เลย มาก็ไม่ออกก็ตัด ชกบังกัน เนี่ยตัดชกบังกัน
นี่ชิมเลย
มาเลยตอนนั้นมาเลย ตัดก็แล้วชก
มาเร็ว
จานมึงเลยนี่กูล่อล่อ จานมึงเลยนี่กูย้อนเอาหรอก
ปั่นกันแล้ว
เดี๋ยวมันตัดไปตั้งแต่นี้
เออลูดยัดลูด
ลงลง
ลุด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 
thôi
เอาไม่ขึ้นหนูได้เลยนั่นเลยตั้งไม่ตั้งแน่
เล็กอีก เอา
รู้สึกว่า คนรู้กับเรา
โอ้โห พี่เป็นคิมดิ เออจิกตรงนี้แหละ
กี่มาประทันเลย
ตรงนี้เลย
โอ้โห
เบ้าเบียดตายลูกเลย
บ้ามี เพื่อนที่เจเลวเนาะ
ขิมไปไหน
อุ้ยกันอีโว
เออ เล่นเล่นไปเล่นไป เออ
กันเลยหนุ่ยเหนื่อย
อะไรไม่ดักก้อนตี
ได้เลย
ตัวรุดกันนะ ก็นับกันเนาะ ก็นับกันเนาะ
นับตัวเด็กขึ้นเลย เฮ้ยเล็กตีกันมา
เออต้อง เทตรงนั้นมาเลยเดียว
งั้นเราอยู่ตรงนั้นเราได้ไม่ยึดเลย
นั่นนะป้ามาป้าตรงนี้นี่ป้านี่ สำคัญเลยเทหนังนี่สำคัญ
นี่พ้นน่ะ
ผลตัวเราเกมไปแล้ว
เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อย
เอา
ยกไม่ไกลขึ้นเลยก็กันนะ
เอาเลยนั่นล่ะ ทีม
นั่นน่ะ
ฉันเอาครีมมาตีจอด
มีนะ
โยน
ครีมมาตีจอด
คนนี้มา กินกัน
ล่ะเอ้ยมามัวเอ้ย
อยู่
เห็นมาพอบังเอากี่มาพอทันทีเห็นมา ครบทันทีมันได้ยิน
ตัด
เดือดเลยใช่ไหม
นี่เลย
เดี๋ยวมาฟุ้งนี้ไปเอาฟุ้งแล้ว
กิเลสจ้องเดือดเลยกิเลสที่เราคอยมา
เฮลอ่ะ
เราอัดจะตอนนี้ป้าเราขึ้นด้วยเทียมเรือตาโน่อยู่เลยเดี๋ยว
ตาเบ็ด WK
เห็นอะไรไหม เห็นอะไรไหม
ตาเป็นไรนะ
ตาเบ็ด WK ตาเบ็ดดำนู่นของคอยตัวจัดจะเลย
ตามไปเลย
โอลาเว้ย โอลาเว้ย
มาได้เลยมา
มาดีจังบัวหันอยู่
เตมึง
รับเค้กรับเค้ก
ไม่เขาหมักก็ให้ยึดตรงนั้นแหละ
เอ้ย
คือสารทิศแล้ว
เราไม่พื้นลงตรงอาทิตย์ เขานานๆทีลง
นานๆที่เขา
ได้อยู่ได้อยู่
มาลุดจะโด
มันนะใช่เลย
ใช่ไหมไม่เอา ก็ไม่ใช่เลย
เขาได้เป็น10ตัวเลยมา
เรา
บาติด
กินเนี่ย
12 14โอ้โห
รู้
เดือดน้ำนี่
ตัด
ไอ้เนี่ยหนุ่ยใหญ่ๆบ้าง
40
40 กรัม
ของเรา40 30ก็ได้25ก็ได้กินเลย มันกินอย่างเล็ก
เลยเดี๋ยว
โอ้ติดกัน
ๆมันมาจิกฐานี่ก็ได้
รอ
เออ
เนี่ยจะเล่นเนี่ย10ใหญ่ๆมา
อ๋อที่กงพัน
เราใหญ่เลยมั้ง
ไม่เยอะ
ทีม
เอาก่อนเอาก่อน
ตอนปดเนี่ยปด
พวกมึงพาไปที่ นั่นกิม
ปัดกันแล้วกันก็ปัดเลยเนี่ย
เขาปัดเองเลย
เอาเดี๋ยว เนี่ยไม่ต้อง
ปั้นก็ได้
ลาไม่ ต้องกัดโน่นอะไรเงี้ย
ไปคันนี้ละ
ไปกับมึงกิน
จิกไว้จิกไว้ใหม่มันจะว่า สีเขียวอะไรนี่
ได้
คิดแต่เพื่อลา
นี่ถ้าตัว10 โลครบคงกูต้องตี
ไม่ปืนมึงเดี๋ยวมึงจะรับกับพี่หลา
ไหลที่ระเบิดหน่อยกูไม่ต้องการป่าไงกูต้องการป่าหนึ่ง
ล่อล่อล่อ
การให้พวกมึงเสียเวลาหนังเลย
นั่งเลยนะได้ตักมา แหล่ติดกีตา
กูใส่ด้วยเปล่า
ใช่ยังอยู่ นี่ โลเรือ
ตักมา
ตักวะ
ไฟนี่ขึ้นมาครบครบ
หนุ่ยมอยน่ะ สุดเบอร์
ก็ตับนี้ก็
นี่ครับผม
วันนี้ขึ้นพุ่งอีกแล้ว พุ่งไงอ่ะ
ลงนี่ออกนอกพุ่ง
ไม่ได้ออกนอกพุ่งเลยพุ่งอย่างนั้นแค่นี้เลย
ได้นั่นเลย
อ๋อนอนโอ้โห
กินก่อน
อุ้ยพอเลยอุ้ย
ได้เลย
ปล่อยน้องโอ้
นี่เลยนะ
รุด ทำตาดี
อัน ลบมันนี้เลย กองมันปิดไป
เอาไหม
แต่นี้
ได้
ได้
เลย
ใส่ตาเลย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา มอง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 เข้ามา
ไม่ต้อง
มอง อีกแล้ว